นิทานเรื่องตะวันออกของดวงอาทิตย์และตะวันตกของดวงจันทร์ เล่าโดยกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ท่ามกลางหมู่บ้านเล็กๆริมขุนเขา อากาศหนาวเย็นแล้วก็เต็มไปด้วยหิมะขาวโพลน ราวกับโลกทั้งใบถูกปกคลุมไปด้วยผ้าขาวสะอาด มีครอบครัวยากจนอยู่ครอบครัวหนึ่ง พวกเขามีลูกสาวที่สวยที่สุดในบรรดาพี่น้อง ใบหน้าของเธอเปล่งประกายดุจแสงจันทร์ และดวงตาใสราวกับสายน้ำบนภูผา คืนหนึ่ง เมื่อพายุหิมะโหมกระหน่ำ ประตูบ้านไม้ก็ถูกเคาะดังลั่น เมื่อเปิดออกปรากฏร่างของหมีขาวยักษ์ ตัวมันใหญ่เหมือนภูเขา ขนสีขาวส่องประกายในความมืด ราวกับหิมะที่มีชีวิต เขาพูดกับบิดามารดาของเด็กสาวว่า ถ้ายกบุตรสาวคนเล็กให้กับข้า ข้าจะทำให้พวกท่านร่ำรวย ไม่ต้องลำบากอีกต่อไป พ่อแม่ลังเลอยู่ไม่น้อย แต่เมื่อหันไปมองลูกๆคนอื่นที่หิวโหย หนาวเหน็บ พวกเขาจึงยอมตกลง หญิงสาวแม้จะตกใจ แต่หัวใจของเธอก็กลับเต็มไปด้วยความกล้าหาญ เพื่อครอบครัว ข้ายอม เธอคิดแล้วจึงขึ้นไปขี่หลังของหมีขาว เดินทางไปสู่โลกที่เธอไม่รู้จัก หมีขาวพาเธอฝ่าหิมะ ทะลุผืนป่า ผ่านหุบเหว และขึ้นสู่ยอดเขาสูงตระหง่าน ลมหนาวพัดแรงจนแทบหายใจไม่ออก แต่ขนอันหนานุ่มของหมีขาวก็ปกป้องเธอเอาไว้ ราวกับอ้อมแขนที่อบอุ่น ในที่สุดพวกเขาก็มาถึงปราสาทเรืองรองที่สร้างจากหินแก้วและทองคำ ตรงกลางป่าใหญ่ ปราสาทตั้งอยู่กลางป่า ประตูปราสาทเปิดออกโดยไม่ต้องมีใครผลัก และข้างในนั้นมีห้องหรูหรา ดังว่าสร้างมาจากเวทมนต์ เมื่อถึงกลางคืน เวลาที่เธอนอนลงบนเตียงอันอ่อนนุ่ม จะมีร่างหนึ่งมาอยู่เคียงข้างเธอเสมอ แต่ในความมืด เธอมองไม่เห็นหน้าเขา ได้ยินเพียงลมหายใจอุ่นๆ และสัมผัสได้ถึงมือที่อ่อนโยน เธอสงสัยว่า ชายปริศนานี้คือใครกันแน่ กาลเวลาผ่านไป หญิงสาวคิดถึงบ้านเหลือเกิน เธอได้ขอหมีขาวให้พาเธอกลับไปเยี่ยมครอบครัวอีกสักครั้ง หมีขาวลังเล แต่สุดท้ายก็ยินยอม เขาเตือนเธอว่า อย่าเชื่อคำพูดของใคร จงอดทน แล้วก็อย่าพยายามรู้ในสิ่งที่มันยังไม่ถึงเวลา เมื่อเธอกลับถึงบ้าน มารดาอดสงสัยไม่ได้ ทุกๆคืนเจ้ามีใครอยู่ด้วยหรือไม่ ลูกสาวพยักหน้าเบาๆ แม่เอ่ยว่า เจ้าไม่กลัวหรอ ว่ามันอาจจะเป็นยักษ์ร้าย เจ้าควรจะใช้เทียนเล่มเล็กส่องดูให้รู้ความจริง แม้หมีขาวจะเตือนเธอเอาไว้ แต่ความอยากรู้ก็เข้าครอบงำ เธอจึงแอบจุดเทียนเล็กขึ้นในคืนหนึ่ง และสิ่งที่ปรากฏตรงหน้าก็คือ ชายหนุ่มรูปงามนอนหลับสนิทอยู่เคียงข้าง เขาคือเจ้าชายผู้หล่อเหลา ดวงตาเขาปิดสนิท แต่รอยยิ้มสงบเสงี่ยมทำให้หัวใจของเธอสั่นไหว น้ำตาเทียนหยดหนึ่งไหลรดลงบนเสื้อของเขา เจ้าชายสะดุ้งตื่นทันที เขามองเธอด้วยแววตาเศร้าและผิดหวัง เจ้าทำลายโชคชะตาของเราซะแล้ว ข้าถูกสาปให้เป็นหมีขาว คำสาปจะหายไปจนกว่าเจ้าจะอยู่เคียงข้างข้าโดยไม่พยายามล่วงรู้ความจริง แต่เพราะเจ้าจุดเทียนนี้ขึ้น ข้าต้องถูกพาตัวกลับไปอยู่กับเจ้าหญิงยักษ์ณปราสาทอันแสนไกลที่ทางตะวันออกของดวงอาทิตย์และตะวันตกของดวงจันทร์ เมื่อพูดจบ เจ้าชายก็หายวับไปในสายหมอก ทิ้งเธอเอาไว้กับความเสียใจอันใหญ่หลวง แม้ว่าจะสิ้นหวัง แต่ความรักทำให้เธอไม่ยอมแพ้ เธอออกเดินทางไปตามหาเจ้าชาย ฝ่าทุ่งน้ำแข็ง ปีนภูเขาสูง ตัดผ่านป่าทึบ แล้วก็เผชิญกับพายุหิมะอันโหดร้าย เธอได้พบกับหญิงชราใจดีหลายคน แต่ละคนก็มอบของวิเศษให้กับเธอ มีทั้งหวีทองคำ กงล้อมหัศจรรย์ และกล่องดนตรีที่เล่นเองได้ เพื่อเป็นสิ่งช่วยเหลือในเส้นทางอันแสนไกล และในที่สุดเธอก็มาถึงปราสาทของยักษ์ มันสูงเสียดฟ้า แต่ก็งดงามราวกับอยู่เหนือโลก พื้นหินส่องแสงราวกับดวงดาว หอคอยก็สูงทะลุสายหมอก เธอใช้เครื่องมือวิเศษเหล่านั้น ซื้อตัวเองเข้าไปหาชายหนุ่ม แต่ยักษ์ร้ายก็ไม่ยอมเอาง่ายๆ เธอจึงหยิบของวิเศษออกมาใช้ทีละชิ้น เพื่อแลกกับโอกาสที่จะได้เข้าไปหาเจ้าชาย คืนแรกเธอนำหวีทองคำออกมา แสงระยิบระยับของมันสะท้อนไปทั่วโถงจนสายตาทุกคู่ต้องจับจ้อง เจ้าหญิงยักษ์ผู้ริษยาอยากได้หวีนั้น จึงได้ยอมแลกด้วยเวลาเพียงสั้นๆ ให้เจ้าหญิงได้เข้าไปหาเจ้าชาย คืนถัดมาเธอได้หยิบกงล้อมหัศจรรย์ออกมา เมื่อปั่นเส้นด้ายทองคำจะไหลออกมาไม่มีที่สิ้นสุด ราวกับเธอกำลังปั่นความมืดมิดให้กลายเป็นแสงทองสุกสว่าง เจ้าหญิงยักษ์ก็ไม่อาจต้านทานได้ เธอยอมใจอ่อนอีกครั้ง ให้หญิงสาวได้เจอเจ้าชาย แต่ก็เพียงแค่ครู่เดียว ในคืนสุดท้าย หญิงสาววางกล่องดนตรีวิเศษไว้บนโต๊ะ เมื่อเปิดออก เสียงเพลงอ่อนหวานก็พลันดังก้องไปทั่วปราสาทหินแข็ง เพลงนั้นอบอุ่นจนแม้แต่หัวใจอันเย็นชาของยักษ์ก็ต้องหวั่นไหว เจ้าหญิงยักษ์จึงยอมจำใจเปิดทางให้เธออีกครั้ง แม้ยักษ์ร้ายจะหลอกล่อให้เธอรอคืนแล้วคืนเล่า แต่ด้วยความมุ่งมั่นและของวิเศษทั้งสาม หญิงสาวก็ได้พบเจ้าชาย เจ้าหญิงยักษ์จำใจยอมเปิดทางอีกครั้ง เธอได้พบเจ้าชายเข้าจริงๆ กอดเขาเอาไว้แน่น น้ำตาแห่งความรักไหลริน เจ้าชายบอกว่า มีเพียงเจ้าที่จะช่วยข้าได้ หากเจ้าสามารถทำภารกิจของนางยักษ์ได้สำเร็จเราก็จะได้อยู่ด้วยกันตลอดไป ยักษ์ใจร้ายไม่ยอมปล่อยเจ้าชายไปง่ายๆ เธอเลยได้ตั้งงานที่เป็นไปไม่ได้ให้กับหญิงสาวได้ทำ เธอมอบเสื้อผ้าให้หญิงสาวซัก แต่กลับเป็นเสื้อที่ไม่มีวันขาวสะอาด หญิงสาวแทบจะสิ้นหวัง แต่ทันใดนั้นเหล่านกขาวจากป่าลึกก็บินมาช่วย พวกมันใช้สงอยปากเล็กๆ จิกและคาบผ้าลงไปซักในลำธาร ไม่กี่อึดใจ ผ้าที่หม่นหมองก็กลับขาวสะอาดเกลี้ยงเกลาราวกับเพิ่งทอขึ้นมาใหม่ เจ้าหญิงยักษ์โกรธยิ่งนัก แต่ก็จำจะต้องทำตามคำสัญญา เจ้าชายเป็นอิสระ เขาจับมือเธอเอาไว้แน่น วิ่งออกจากปราสาทหินที่กำลังสั่นสะเทือนและพังทลาย พวกเขาหนีออกมาจากความมืดมิดสู่ท้องฟ้าที่เต็มไปด้วยแสงตะวันและจันทร์เพ็ญ และนับตั้งแต่นั้น เจ้าชายกับเจ้าหญิงก็ได้ครองรักอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขชั่วนิจนิรันดร์ และนี่คือเรื่องราวของตะวันออกของดวงอาทิตย์และตะวันตกของดวงจันทร์ นิทานแห่งความรัก ความกล้าหาญ และความเชื่อมั่นในหัวใจ แม้เส้นทางจะไกลเกินฝันหรือต้องทำในสิ่งที่เป็นไปไม่ได้ แต่เมื่อมีศรัทธาความรักก็จะพาข้ามทั้งตะวันและดวงจันทร์ได้เสมอ แล้วพบกันใหม่ในนิทานครั้งหน้า จากกาลครั้งหนึ่งในวันนี้ สวัสดีค่ะ